นายกล้วยหอม 26 สิงหาคม 2568 ปีทองของแอสเซทไวนายกล้วยหอม ยินดีกับกรมเชษฐ์ วิพันธ์พงษ์ ซีอีโอ แอสเซทไวคว้า 5 รางวัลเกียรติยศจาก LivingInsider Thailand Developer Awards 2025 การันตีความเป็นแบรนด์อสังหาที่โดดเด่นทั้งด้านสิ่งอำนวยความสะดวกที่เหนือกว่า ราคาเข้าถึงง่าย และคุ้มค่าสำหรับการลงทุน และขึ้นรับรางวัล ตำแหน่งสุดยอดผู้นำ Best CEO of the Year ควบ Popular Developer of the Year 2025 นับว่าเป็นปีทองจริง ๆ GCAP เกาะเต่า แอร์ เปิดหน้ากันเล่นหุ้น GCAP วานนี้ ราคาแรง วอลุ่มแน่น สตอรี่ เกาะเต่า แอร์ จากโครงการสนามบินส่วนบุคคลเกาะเต่า จังหวัดสุราษฎร์ธานี เป็น ประกอบธุรกิจพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ และการให้บริการด้านการท่องเที่ยว และการให้บริการอื่น ๆ ประกอบด้วย ลานจอดโดรนโดยสาร eVTOL Port โรงแรมลานจัดกิจกรรม พิพิธภัณฑ์กลางแจ้ง และกิจกรรมท่องเที่ยวเชิงผจญภัย เป็นต้น DOD นำ AI มาใช้ หวังเพิ่มจำนวนฐานลูกค้าใหม่ DOD ตอกย้ำความเป็นผู้นำด้าน ODM ในการเป็นผู้ผลิตผลิตภัณฑ์เสริมอาหารด้วยนวัตกรรมของตนเอง เดินหน้าปรับกลยุทธ์ดันธุรกิจ มุ่งสู่ความยั่งยืนนำ AI มาประยุกต์ใช้ในการดำเนินงาน ทั้งในส่วนของการจัดเก็บข้อมูลและการวิเคราะห์ข้อมูลเพิ่มเติม เพื่อพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้กับลูกค้าได้ตรงจุด พร้อมระบุ เดินหน้าทำการตลาดผ่านโซเชียลมีเดียว่าเป็น Manufacturing Brand Company หวังเพิ่มจำนวนฐานลูกค้าใหม่เข้าพอร์ต โปรดติดตามข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่HOONINSIDE.com